สวัสดีค่ะ วันนี้ Open Road ก็มีรถหรูมาดผู้ดีอังกฤษเป็นรถซีดานสไตล์อังกฤษนะคะ บอกเลยว่าแฝงความละมุนเหมาะกับให้อารมณ์ความสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ กับคันนี้เลย Jaguar XF 2.0D ปี 2013 นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาชมความสวยงามด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจาก body ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงของเขาจะมีเส้นสายที่มีความเรียวยาวนะคะ ลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ และในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบ Projector Bi-Xenon สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ แล้วก็ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงินดูโดดเด่นมากๆ เป็นแบบ 3 มิติ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่มีมาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกันค่ะมาต่อกันที่ body ด้านข้างหรูหรามากๆค่ะ มาด้วยทรงซีดานหรูนะคะ ในส่วนด้านล่างมาพร้อมกับแม็กเดิมเป็นแม็กขอบ 19 ค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนของลำตัวของเขานะคะ จะมีความเพรียวนะคะ แล้วก็มาด้วยสีขาว ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดและที่พิเศษนะคะ คันนี้ก็ยังมีระบบ Keyless Entry มาให้ด้วยค่ะ body ด้านหลังก็ดูสวยงามดูเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED การดีไซน์ก็จะมีความเรียวยาวตั้งแต่ด้านข้างลากมาถึงด้านหลังตรงนี้ดูโดดเด่นมากๆ ตัดคาดกับคิ้วโครเมียมตรงกลางนะคะ แล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ แล้วด้านล่างนะคะ ก็มี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง 6 จุดด้วยกันเลยค่ะ และภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างมากๆค่ะ สามารถขนสัมภาระได้แบบจุกๆเลยค่ะ มาดูกันที่ภายในเลยค่ะ บอกเลยว่าหรูหราคลาสสิกมากๆค่ะ ทั้งคันเขาจะมาด้วยโทนสีดำ ตกแต่งด้วยลายไม้หรูๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผงประตูด้านข้าง คอนโซลกลาง และคอนโซลด้านหน้านะคะ และ signature ของคันนี้นั่นก็คือในส่วนของคอนโซลกลางนั่นเองค่ะ ที่มีปุ่ม Start Stop Engine มาให้นะคะ และถ้าเรากดปุ่ม Stop Start Engine นะคะ ในส่วนของหัวเกียร์ก็จะเลื่อนขึ้นอัตโนมัติพร้อมกับช่องแอร์ค่ะ ดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ถัดกันขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มแอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ และถัดกันมาก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้สามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ และถัดกันมาค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้มี Cruise Control มาให้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีช่องเก็บของใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ และในส่วนของเบาะค่ะ ก็มาด้วยเบาะเกรดคุณภาพเลยเป็นเบาะหนังสีดำแซมปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางมาด้วยโทนสีดำเบาะหนังนุ่มๆ นั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขน และมีแอร์ตอนหลังมาให้รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคัน ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลย ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นจากัวที่มาจากศูนย์จากัวแท้ๆนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่แท้ไม่น้อยแน่นอนค่ะ แถมยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ